เอาละครับอ่ะอันนี้ผมจอดเยี่ยวเออรถน้องมันเสียผมคิดว่างั้นแล้วเมื่อกี้พี่ขับรถชนผมอะเนี่ยเนี่ยกระจกเนี่ยชนผมอะ เออ
ยังไงต่อ
อะไรยังไงคืออะไรยังไงครับพี่ว่ามาเลย
พี่จอดหน้าด่านนะครับเขาตั้งด่านกันอยู่นะครับเขาตั้งด่านกันอยู่แล้วพี่จอดหน้าด่าน
อันนี้มันจุดพักรถ นะแล้วผมจอดเยี่ยวผมก็บอกแล้วผมจอดเยี่ยว
ฟังผมก่อนดิ
ใช่ไหมอ่ะผมฟังผมจอดเยี่ยว
อ่าพูด
อ่ะแล้วแล้วพี่พี่สงสัยแล้วผมพี่จะตรวจเยี่ยวผมอะ
เพราะว่าพี่จอดหน้าด่านเขาตั้งด่านกันอยู่
ก็พี่ไม่เข้าใจหรอกผมตรวจเยี่ยวเนี่ยมาดูมาดูมานี่นี่นี่มาดูเยี่ยวนี่
เออเออแล้วพี่
มาดูเยี่ยว
อ่ะเดี๋ยวผมเชิญพี่ไป
ไม่ให้มาดูเยี่ยว
ผมเชิญพี่ไปดีๆนะ
ไม่ให้มาดูเยี่ยวเนี่ยเห็นไหม
ผมเชิญให้พี่ไปดีๆนะเดี๋ยว
ให้มาดูเยี่ยวครับ
ผมถ้าถ้าพี่ไม่ไปเดี๋ยวผมจะล็อกกุญแจมือนะ
อ้าว ล็อกข้อหาอะไรครับ
เพราะว่าพี่ขัดขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
ผมไม่ได้ขัดอ้าวผมไม่ได้ขัดขืนผมบอกผมจอดเยี่ยว
แต่พี่เมียสงสัยมันไม่จอดหน้าด่านแล้วครับ
เออ
จอดได้ไหมหน้าด่าผมผมจอดเยี่ยวเนี่ย
จอดได้หน้าด่านก็จอดได้
เอาก็เยี่ยวเสร็จก็ไปสิครับ
อ่ะผมก็จะไปผมคุยกับน้องมันเนี่ย
เออก็ไปไปสิครับ
อ่ะแล้วพี่มาขวางเมื่อกี้ขับรถชนผมก็มีใครพูดล่ะ
ก็ยังไม่ชน
อ้าวโอ้โหเฮียพระเจ้าชนกระจกแทบพับด้วยนะ
อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยพี่
เอาก็ไปดิก็ออกไปดิ
ไปดิไป
เอาออกไปดิเออขวางผมเนี่ย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถ
เอาพี่เอารถออกดิผมจะออกไงเล่า
ไปเลยขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ้าว เอารถออกสิครับ
ไป
เอาเอารถออกสิครับ
อ่ะผมผมผมถอยให้ผมถอยให้
อ่าไปได้ก็แค่นั้นเอง เออ ผมไม่กลัวหรอกผมผ่านทุกวันหนองตะโหนเนี่ย
ไปไปไปทุกวันเดี๋ยวเรียกทุกวันนะ
อ้าวก็เรียกทุกวันก็เรียกไปดิผมผิดอะไรล่ะ เออแล้วขับรถให้มันดูมั่งเมื่อกี้ชนผมอะ โธ่ จะอะไรนักหนาวะ ขับรถชนแม่งประชาชนเนี่ย